สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินเป็น บ้านสวนนะฮะ เป็นบ้านสวนอยู่ที่บ้านชัยนิเวศตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะฮะ เนื้อที่ทั้งหมดนะฮะ อยู่แปดไร่สามงานสามสิบเอ็ดตารางวานะฮะ แต่เจ้าของเขาจะแบ่งขายนะฮะ ขั้นต่ำอยู่ที่สามไร่นะแม่เนาะสามไร่สามไร่ขึ้นไปนะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทาง ทิศตะวันตกนะฮะ ด้านหน้าแปลงกว้างถึงหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเลยนะฮะลูกค้า ความลึกก็จะประมาณแปดสิบห้าเมตรนะฮะ รูปแปลงสวยมากนะฮะ ถ้าเขาแบ่งเนี่ยเขาจะแบ่ง ด้านไหนนะแม่ เดินเดินเดินไปดูได้ไหมครับ
เด้ๆไม่หรอกก็ไปหมดหรอก
อ๋อ ตอนนี้มีปลั๊กไฟ เป็นที่นาลักษณะที่นาถมแล้วนะฮะลูกค้าถมสูงกว่าด้านข้างเคียงนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นที่ต่ำนะฮะ แกขุดสระอยู่สองลูกนะฮะ ขุดสระอยู่สองลูกเพื่อมาถม อ่าโซนนู้นนะฮะ โซนที่แกจะแบ่งขายนะฮะ ถ้าลูกค้าปรับถมอีกนิดหน่อยนะฮะ สามารถสร้างบ้านสวนได้เลยนะฮะ วิวก็จะเป็น วิวดอยปุยนะฮะ มีวิวดอยวิวเขา เข้าทางไหนครับ ลอดลอดไปได้เลยเนาะ เลี้ยงอะไรครับนี่ เลี้ยงวัวเหรอพี่ เขาล้อมเลี้ยงวัวนะเขาต้องตัด อ่าตัด ตัดไฟฟ้า ตัดไฟฟ้าออก ไปดูในพื้นที่กันดีกว่านะลูกค้านะ รูปแปลงค่อนข้างสวยเลยนะฮะทำนาได้ปีละสองครั้งนะแถวนี้ แถวนี้น้ำท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมค่ะ
น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่นะฮะโซนนี้นะฮะที่แกจะแบ่งขายสามไร่ก็ได้หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรขึ้นไปนะลูกค้านะ ความลึกแปดสิบกว่าเมตรนะฮะ อยู่ในชุมชนนะฮะมีเพื่อนบ้านนะฮะมีเพื่อนบ้านเข้าจากถนน อ่าถนนทางหลวงเข้ามาก็ประมาณหกร้อยเมตรนะฮะเมื่อกี้เราจับ จี พี เอส เข้ามานะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นวิว วิวเขานะฮะวิวเขาสวยนะฮะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะลูกค้านะ วิวเขาล้อมรอบนะฮะ อันนี้ถมแล้วเนาะ
ถมแล้วค่ะ
อันนี้ถมแล้วนะถมไปครึ่งหนึ่งนะลูกค้านะด้านหลังก็ถมเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะฮะถมเป็นที่นานะ อ๋อทำนาได้สองครั้งเลยเหรอครับ
ว่าทำสวน ค่ะทำนาสองครั้งค่ะทำนาทำสวนได้
อันนี้ปลูก อันนี้เป็นอะไรเป็นหญ้าไม่ใช่เหรอพี่
อันนี้สำหรับหญ้าปลูกให้วัวค่ะว่า
อ๋อ
เขาอยากจะทำสวนก็คือทำตรงนี้ทำนาข้าวก็ทำตรงนู้นค่ะ
อ๋อทำ
อันนี้ก็คือปลูกบ้านอย่างนี้นะคะ
สาม step เลยนะลูกค้านะด้านหลังสุดนะทำนาได้ตรงหญ้าเขียวๆนี่สามารถทำสวนได้นะฮะ
ค่ะ ทำไว้หมดเลย ค่ะ
ด้านหน้านี่สร้างบ้านได้เลยนะฮะเท่าถนนนะฮะไม่ต้องถมนะฮะหรือว่าจะถมเพิ่มก็
ค่ะ
อ่าแล้วแต่ลูกค้าเลยนะฮะ ได้หน้ากว้างสวยๆนะฮะ
ทำนาได้
อ่าทั้งหมดแกมีแปดไร่นะฮะจะแบ่งขายสามไร่ขึ้นไปหรือว่าสี่ไร่ห้าไร่ก็มาคุยกันได้นะฮะ อ่าเฉลี่ยนะฮะเฉลี่ยไร่ละเท่าไหร่นะครับแม่ขาย
ถ้าถ้ายกเป็นแบบจำนวนว่าอ่าสี่ไร่ขึ้นไปก็จะอยู่ในราคาห้าแสนห้าค่ะ
ห้าแสนห้านะฮะถ้าสี่ไร่ขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสามไร่เนี่ยฮะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่พอจ่ายหนี้สหกรณ์
ประมาณนี้นะฮะ อ๋อติดหนี้นะฮะขายชำระหนี้สหกรณ์นะฮะลูกค้า
คือ
ก็แปลงสวยแปลงหนึ่งนะฮะห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณ สองจุดแปดกิโลเมตรนะฮะ
ข้างหน้าก็คือตรงนู้นก็คือศูนย์เรียนรู้ค่ะ
ตรงไหนครับ
ตรงนั้นค่ะศูนย์เรียนรู้ของเทศบาลเวียงชัย
อ๋อแกแก
ใกล้ๆนี่เอง
แม่แกบอกว่าติดกันก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ของเทศบาลนะฮะ อ่าบรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศดีถนน
แต่ข้างหน้าเนี้ยข้างหน้าที่สวนสักเนี่ยเขาจะไล่เป็นขายเป็นไร่แปดแสน
อ๋อตรงสวนสักเนี่ยติดกันขายไร่ละแปดแสน
ในสวนนี่นะคะ ตรงข้าม ไร่ละแปดแสนค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้แปดแสนไม่ต้องมาคุยตรงนี้นะ
อ่า อ๋อ
แต่ด้านหน้านะที่ตรงข้ามไอ้สวนต้นสักนะ
ครับ
งานละสี่แสนค่ะ
งานละสี่แสนเป็นที่จัดสรรเหรอครับ
ค่ะ
ใกล้ๆก็ใกล้ๆเป็นที่งาน
ใกล้ๆก็งานเป็นสี่แสนแล้วค่ะอันนี้ไร่
อันนี้ไร่ละนะฮะลูกค้าเป็นราคา
<laughs> คนละ ตรงนั้นนะคะคน
ราคาร้อนเงินนะฮะราคาร้อนเงิน
อื ม
ห่างจากสี่แยกดอยสะเก็นนะฮะ เก้าจุดสอง กิโลเมตรไปสถานีรถไฟเชียงรายก็ประมาณ สี่จุดห้า กิโลนะฮะไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงอยู่ที่ สิบแปด กิโลนะฮะ ไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อยู่ที่ สิบสอง กิโลไปโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนะฮะอยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลเมตรนะฮะ
ไก่
ใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะฮะ สองจุดแปด นะฮะกิโลเมตร ห่างจากถนนคอนกรีตก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะแต่ว่าไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าขยายเขตเข้ามาถึงในแปลงที่ดินได้เลยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะฮะ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ